สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้าย มาลัยพร คันเมืองแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ใบบักกรูดบักเวอร์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อคิดฮอดคิดถึงครับเส้นเดิมเส้นเคยมื้อนี้ผมมาหยังมาติโอ้ยตัดผมใหม่เฮ็ดลอยๆอยู่พี่น้องครับ มายามร้านน้องนุชวิลาวัลย์ ตั้งแต่มาเปิดพร้อมกับพี่เอพจนาพี่โอพจนาตั้งแต่พุ่นนะครับวันนี้ก็เลยมาเบิ่งว่ากิจการน้องเป็นจังไดอันนี้ก็ได้ติดตามจากทางเฟซทางหยังเพิ่นก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บมื้อนี้ก็เลยว่าสิมาซิมตำบักหุ่งน้ำเพิ่น ว่าเมนูของเพิ่นมีหยังเพิ่มเติมมาแหน่จังซี่นะครับแล้วก็เพิ่นว่ามีแฟนเพลงวันเกิดของแฟนเพลงนำ ก็เลยว่าอยากเอาผมปอยฝ้าย นี่มาเป็นว่าเซอร์ไพรส์ให้กับลูกค้าพร้อมแล้วมาถ่ายกิจกรรมอิหยัง แบบให้พี่น้องรู้จักร้านแซ่บตาสวดของน้องนุชวิลาวัลย์นะครับไปสิพาไปเบิ่งน้องนุชครับพี่น้องครับ ไปไปไปแล้วครับไปใส่ละน้อง ใส่น้องมันใส่ใส่โอ
นี่
โอ้ยส้วัสดีค่ะ
ใส่ละ
สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์กว่าอันเจ้าของก็เกิดคือเซอร์ไพรส์หนู
เอาเสื้อไผ่
ดีแล้วนี่แต่งหน้ามาพร้อมว่าแต่หนูบ่รอดได้ไหมไอ้
ที่ ป้าเสื้อสะไพ
มื้อนี้กำลังเตรียมเค้กให้เจ้าของวันเกิดพอดีค่ะเอื้อยแต่ว่าบ่อยากสิ
ฮะ อืม
อุ้ยบ่
บอกว่า อ้ายกับเอื้อยเนี่ยมาเซอร์ไพรส์ค่ะกว่าคือแขกยังมาบ่ครบ แต่ว่าใครแน่ค่ะเพราะว่าเจ้าของวันเกิดมาแล้วได้พี่ไม่
<laughs> ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหนูก็เลยแบบว่าอยากให้แบบว่านี่แหละแบบเราจะไปพุ่งไป
เออ ฮะ แม่น
อืมอืมอืม
เลย เนาะไอ้เนาะ
โอ้ยพุ่งไปเลยบ่
บ่ให้เพิ่นฮู้เรื่องฮู้ตัวเลยแม่นบ่
พุ่ง บ่ต้องให้ดูตัวเพราะปกติเราบางทีเขาอาจจะบอกว่านัดเป่าเค้ก3 ทุ่ม
เออ
เขาบ่ต้องเขาก่อนเขา
แม่นแม่นแม่น แม่น
นี่แหละเขาเอิ้นเซอร์ไพรส์ได้เนาะ
เสื้อไผ่ของแท้ครับ ไปฮอดใกล้ๆกะจ๊ะจ้ะ
เซอร์ไพรส์
<laughs> ไปไปซะนะ
ไปค่ะไปค่ะเดี๋ยวหนูสิพาเขาไปข้างในมาค่ะ
ไปไอไปตัว
มาเอามาถือไหม
อ่ะ ผู้ใดสิถือ
ถือกล้องให้
แม่นเด้อมาถือกล้อง
ฮะเอาเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ปุ๊บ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 ไม่เข้าดีกว่า
เป็นหลังร้าน
เอาน้องกันเนี่ยเอาน้องนุชกับน้อง
เตรียมแล้วเตรียมแล้วตอนนี้ เป็นไปอยู่ตรง
มา ยัง นั่นระเบิดปิงปอง ดังเวอร์ คือระเบิดปิงปอง
เดี๋ยวแบบโอเคนะคะโอเค ไอต้องลองเลย ไอลองไหมต้นเสียงไหม Happy birthday to
Birthday to you.
you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
you. Happy
Happy birthday Happy birthday.
Happy birthday
Happy birthday to you.
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะพี่ไฟ
ไอ้ล่ะไอ้พี่บอก
นี่ค่ะเจ้าของวันเกิดมาลุกขึ้นเลยโอ้โห
สุขสันต์วันเกิดนะครับครับ
มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะเอาศิลปิน
จับจูดจับจูด
อ่า
สวัสดีค่ะ
จำจุดมากพอดี พี่ฝ้ายมีโอกาสจะมาเยี่ยมน้องพอดีอู้วันเกิดพี่ปุ้ยด้วยเอามาเซอร์ไพรส์เลยนะคะ
เปิดไฟก็ได้ครับ
จ้า
ไอ้ขออนุญาตไอ้อวยพรปึ๊บมาเลยค่ะอวยพรหน่อยนะคะ
อืม อ่าอ่า
เอออ่าอ่าอ่า
อ่าอย่างนี้นะ ไอ อ่า
เดี๋ยว แต่หนูพนมมือปานอวยให้เจ้าของ
บอกคือก็สิ่งใดที่มันดีๆความเจริญรุ่งเรืองขอให้มีกับซื้อมาอีกว่า
พี่ปุ้ยค่ะ
พี่ปุ้ยเนาะครับน้องปุ้ยก็ให้มีความสุขนะครับสุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรงครอบครัวที่อบอุ่นเจริญรุ่งเรืองความสุขไหนก็ไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอตังค์
น้องปุ้ยน้องปุ้ย
ขอบคุณมากครับ
เอ๊ โอ้โหวันนี้เซอร์ไพรส์แบบพิเศษมาก เพราะฉะนั้นต้องให้ คุณต้องให้ทิปเจ้าของร้านด้วยนะคะโอ้โห ปกติพี่ฝ้าย 4-5 หมื่นนะคะคุณวันนี้คือมาฟรีค่ะ
ครับพี่
เสียเงินมากพอ เสียเงินมาอุดหนุนบอกได้นี่ท่านบอกไอ้
นี่ ได้
แม่
เอา
มาอุดหนุนมาอุดหนุน ให้สบายใจให้สบายใจมาซอยมา
มาเลยมาเลย
นี่
มาเลยแม่
โอ้โห นี่บรรยากาศ
อันนี้แม่บอก
อันนี้เป็นวิดีโอหรือต้องเอากล้องนะ
หันหน้ามานี่หันหน้ามา
ใช่ค่ะธรรมชาติได้เลยค่ะ
ด้วย ต้องครับผม โอเค หนึ่งสองสาม โอเคครับ
น้องโนเด
มาอามถือหน่อย
เออ
เอาวิดีโอเหรอ
ถือนี้เฉยไม่เป็นวิดีโอมาเรียวๆเดี๋ยวดูฝั่งนู้น
ไปลงรถเนาะ
ครับผมมาฮะหนึ่งสองสาม โอเคครับผม
ได้ไหมใช่ไหม
แซ่บตาสวดบันเทิงศิลป์
<laughs> ตาสวดปะคะ
เป็นได้ละ
นี่ยังโมโหตาสวด
ช่วงนี้เป็นจังไดช่วงนี้เป็นจังได
เรื่องนี้ยังคะ
แบบลูกค้า
ลูกค้าดีค่ะก็จะได้ทานเด็กน้อยค่ะเด็กน้อยนักศึกษาก็จะแบบว่ามากัน ตะกี้นี่แบบว่าคนอาจจะเรียกคุณพี่คุณพี่
พี่กินอย่างเดียวเด้ออันนั้นคุย
ทุกวันนี้แบบเด็กน้อยอ่ะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรคุณแม่
คุณแม่
โอ้
เราเหรอ
คุณแม่
เป็นคุณแม่แล้วเนี่ยค่ะ
มันเป็นคุณแม่สายนางงามบ่
จากคุณพี่เป็นคุณแม่
มองเป็นคุณแม่เลย
คุณแม่แล้วอ่ะ
มันมาเถ่าคุณแม่มาได้ไหนโม
โอ้ยบอเขาให้เกลือดเขาให้เกลือด
พี่เขาจะเรียกคุณยายสิประมาณสิบอก
เอินแม่เบิร์ดเด็กหน่อยเซตนี่ก็ยังว่า
ดีแล้วดีแล้ว
กะด้วยความแบบบางคนก็อาจจะแค่อยากมาลองกินว่าเป็นร้านใหม่
ครับ
แต่ว่า พอได้กินแล้วอ่ะก็ต้องมาเป็นลูกค้าประจำนี่ไม่อยากจะบอกเลยว่าคุณเจ้าของวันเกิดเนี่ยค่ะพี่ปุ้ยคะ
อ๋อพี่ปุ้ยพี่ปุ้ย
อาทิตย์หนึ่งมี7 วันมาอาทิตย์ละกี่วันคะ5ค่ะไอ้
โอ้ยประธานได้ตอบอยู่
เอาอีหลี เอาใช่ไหมพี่
หันหลังมาพร้อมหันหลังมาโอ้แมนอยู่แมนอยู่
อีหลีเพราะว่าแกแบบชอบอาหารแบบแล้วก็หันมาสัมภาษณ์หน่อยค่ะคุณ
เออ ครับ จนได้
ให้ดิฉันสัมหน่อยค่ะคุณคะ
จน
สามสาม
สัมภาษณ์
อ๋อสัม <laughs> ยังไม่ไกลๆค่ะ
อย่าเว่าสัมซื่อๆอีน้องมาจากเหนือนะ
อ่านั่งเลยค่ะ
<laughs> อ่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างพี่มา ต้องถามก่อนว่าครั้งแรกที่มานะเพราะว่า
ครับ
คิดว่าเป็นร้านนักร้องหรือเปล่าคะ
ไม่พี่อ้นชวนมาครับผมครั้งแรกก็เลย
อ๋อ
อืม
พี่เขาชวนมาพี่ก็ใจง่ายมา
แบบไม่ได้สมัครใจเท่าไหร่
ครับผม
ไม่ได้สมัครใจใช่ไหมแต่พอกินแล้วพี่เป็นยังไงคะ
นะ เออ
ก็อร่อยเลยครับ
สวดไหมคะ
สวดเลย
<laughs> อะไรสวด
อะไรครับสวด
อะไรสวดคะ
ยำครับผมยำ
อ๋อยำ
อ่า
ผมไม่รู้
สวดคือการสว้ดใช่ไหมคะสวด
โอ
ส้มตำด้วย
แบบไหนสวดแบบพนมมือให้เลยใช่ไหมคะ <laughs> คนละสวดได้
โอ้ย คันสวดแบบพนมเมื่อกัน งานศพบ่ได้นิมนต์พระยากแล้ว
<laughs> ยังวะเอายับลงไปสวดอย่างเดียว
<laughs> เฮ้ย
นั่นแหละค่ะเป็นลูกค้าประจำ
จ้า
เลยจริงๆค่ะอาทิตย์หนึ่งมี7 วันนี่เพิ่นสิมาอยู่ประมาณ4 ถึง 5 วัน
อ๋ออยู่แถวนี้บ่ครับอยู่
อยู่ไกลไหมคะ
อยู่คลองสี่ครับผม
อยู่คลองสี่อยู่ได้อายไม่ได้ไกลไห้น
โอ จ้าจ้า
วนไกลอยู่นะเขา
ใช่ค่ะคลองสี่ก็ไกลเติบ
ใส่ขอเบิ่งแนวเฮ็ดให้เพิ่นติดใจนี่นะเป็นหยังแน่
ก็นี่เลยค่ะ
อาทิเช่นอาทิเช่น
นี่ตัวเนี้ยเป็นเมนูใหม่ด้วยวันนี้คุณจะต้องสั่งนะคะนี่
จ้า
ครับ
บังคับของพ่อเป็นเมนูขนมจีนทะเลค่ะ
หืม
เป็นขนมจีนทะเล
ขนมจีนทะเล
หมายถึง
ก็คือเป็นข้าวปุ้นกับกุ้งหมึกค่ะขนมจีน้ทะเล
โอ
ซึ่งแบบว่ามันจะแบบมีความแบบปลาแดกไหมไอ้ใส่กับข้าวปุ้นนี่มันแบบสุดยอดอยู่แล้วแต่ว่าเราเอาความเป็นทะเลขึ้นมาเพื่อที่จะอัพราคา
อืม อืม เอาคันสมเนื้อสมเหตุสมผลเพิ่นก็อุดหนุนคือเก่า
แม่ค่ะใช่
ปลาแดกปลาแดกกับปลาแดกทะเลบ่
บอกปลาแดกนี่หนูจะบอกเลยนะคะว่าปลาร้าของเราเนี่ยเป็นปลาที่มาจากแม่น้ำโขงเท่านั้นนะคะ
อ่า โอ
บอกเลยค่ะเป็นปลาจากแม่น้ำโขงเพราะว่ามันไหลจากทุกที่ทุกที่ไปร่วมนั่นนะคะ
้ เอาไปร่วมกัน
มันจังหลายค่ะ
เออ
นี่จันบอลค่ะนี่ก็เป็นลูกค้าประจำนะคะ
อาจารย์บอลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
เป็นเครื่องเสียงเอาเลยเหรอคะวันนี้ถือว่าเรื่องเครื่องเสียงซอยค่ะ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เราก็เป็น
อ่า
อุตสาหกรรมครอบครัวเป็นธุรกิจครอบครัวทุกคนค่ะนี่อันนี้มาเป็นพี่เป็นน้อง
จ้า อ
หักแท่งกันนี่เอาเรามาลงนี่ก็ได้เงินค่าเครื่องเสียงมานี่5,000
ื ม
บาทเอาไม่ใช่
เออ
พี่ปุ้ยบอกคนลุก
ปาด
มึงคุยเมื่อกี้มึงก็มาหาลอย
กูกินกูเริ่มกินบ่แซ่บ วางหันว่าปล่อยไฟมากว่ามาซื้อไพ่ปกติรับเชิญ 50,000เห็นปะ
อะไรกับพี่อะไรกับพี่ แม่ค่ะ
เหมือนจะไปกดดันเจ้าภาพอะไรสักอย่างไม่รู้
ก็แล้วแต่แล้ว
เขาเขาแซวเล่นเขาแซวเล่น
หยอกเด้อหยอกเด้อ
หยอก
หยอกก็คือแล้วก็
ไม่ให้คิดเยอะ
ไม่กินเยอะกินน้อยๆแล้วควักไปเลยฮะ
นั่น ประโยคนี้แหละกูบ่อยากฟังเด้
<laughs> นี่แหละค่ะหลังจากตัวนี้
จ้า
เป็นโอ้พี่ไม่ไม่คุยกับเรา
ไม่กำลังกิน
โบเว่านั่
โตกินน่ะ
ได้อันบอพี่ไม่
อืม
ซึ่งแบบว่าคือหนูจะบอกว่ากดดันที่สุดคือให้กันเองค่ะกดดันที่สุดนะคะเพราะว่าเฮ็ดให้ลูกค้าเนี่ยคือบางทีเขามาครั้งเดียวแล้วเขาก็ไปเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะว่ายังไงใช่ไหมคะ
เพราะอะไร อ๋อ
ถ้าเป็นขาจรมาก
ถ้าไทยเดียวกันเนี่ย
คันให้เดียวกัน
ญาติย่องเอาใจบ่ขึ้นจังได
แมนค่ะหนึ่งคือกลัวชมเอาใจสองคือญาติเรากลับบ้านไปบอกโอ้ยโคตรมาแสบ
เออ
ญาติเราว่าคือจริงๆนะคะกลัวที่สุดเพราะว่า บางที่แบบอาจจะให้กำลังใจน้องว่าเออแซ่บน้องได้ได้ได้แต่เราไม่รู้เลยว่าแบบเฮ้ยมันได้จริงๆหรือเปล่า
อืม อีหลีแล้ว
แต่ว่า
อีหลีแล้วคือรถนี่พี่ไม่โอ้ยแซ่บกับบ่แซ่บ
<laughs>
แซ่บกับบ่แซ่บบ่แต่ปากซอยพี่เราไป
หนูสิไปเอาแนวอัดเสียงไว้ในรถ <laughs>
<laughs> ว่าเราพี่ไม่ต้อง
เอาบังกินกับหมดตัวนี้นะ
เออมันกินกับโห
แต่จริงๆอันนี้ดูจากมันเพื่อกินกับแบบประทับใจค่ะสบายใจ
ได้น้ำปลาแดกดีมาแต่ใส่กัน
ก็คือเหมือนกับซื้อมาและเราเอามาปรุงเป็นสูตรของเรา
ก็ถือว่าปลาแดกนี่ก็เป็นหัวใจของส้มตำเนาะ
แมนค่ะคือถ้าปลาแดกไม่ได้ถ้านั่นเกลือแบบต้นคั่วที่เราเอามาต้มอ่ะแล้วมันไม่ได้อ่ะหนูตีกลับขึ้นเลยนะคะบางทีขาดทุนเพราะเสียค่าแบบส่งปลาร้าส่งไปส่งมา
เออ อ๋อ วัตถุดิบมาบางเทื่อรสชาติก็คือกันนี่เนาะบางเทื่อก็เข้มไปอืม
แมนค่ะเพราะว่าบางทีอ่ะ ปลาแดกนี่มันอาจจะเริ่มต้นโดยแบบขันน้ำมัน คันเป็นปลาแดกปลาขอนก็สิอีกรสชาติหนึ่ง
เอา
ปลาแดกที่มันมีน้ำหลายแห้งก็สิเป็นอีกรสชาติหนึ่งค่ะ
อืม
เอาเหรอ
ใช่ค่ะบางทีมันก็จะคาวเกินบางทีอะไรมันหลายอย่างคือแบบจนซุมื้อนี้หนาจะเป็นปลาแดกแล้วค่ะมุนแล้วค่ะตอนนี้
อืม แม่นแม่นแม่น จ้า อันนั้นก็บ่ธรรมดาเด้นะกับเว้าเรื่องปลาแดกอะ
เอาอย่าง
เจ๊งมาแล้วครับ
<laughs> ไม่หรอกก็บอกกล้าเฮ็ดเป็นโรงงานเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นค่ะเพราะว่าทำให้
เออเฮ็ด
มันใหญ่
มันติดตรงนี้ก่อน
ร้านตัวเองดีแล้ว
เรายังไม่มีใครเก่ง
ใช่ค่ะเขาก็ต้องประคองไปอาจจะด้วยว่า
ดีแล้ว
หลายๆคนอาจจะเห็นว่าแบบแม่แล้วถ้าละมือแบบโพสต์ว่า
อืม
ลูกค้าหลายเต็มร้านแม่นเรามีหาโต๊ะจังสินะแต่ว่าไม่อยากจะบอกว่าห้าโต๊ะบางทีมันเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกหรือว่าออนไลน์อะไรเราก็มีใช่ค่ะมีออนไลน์ก็มีคือ
ซื้อกลับก็มีเนาะ
ครับ
บางที่แบบยุ่งๆอ่ะก็อาจจะแบบลูกค้าหลายแต่ว่าช่วงนี้อ่ะอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาแบบเหมือนช่วงเปิดร้านแรกๆเพราะว่าหนึ่งอาจจะร้านเกิดเยอะแล้วคนก็อยากจะไปลองเหมือนกันอย่างเราเข้าก็อยากไปลองเลยค่ะทั้งเธอกับไปลองกินร้านอื่นด้วยกันเบื่อเบื่อร้านเจ้าของก็มีมันมี
แม่น จ้ะ แม่น
feel ทั้งนั้นค่ะ
ใช่
จ้า
ใช่ค่ะแต่ว่า พอถ้าเรารักษามาตรฐานได้อะยังไงเขาก็กลับมา
ใช่
ครับ
หนูจะเชื่อแบบนั้นจนทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างเนี่ยก็คือยังก๋วยจั๊บเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยเกือบ7
แม่น
ที่รักอันนี้หนู
เดือนที่ คุณแม่ต้องอยู่ร้านด้วยเพราะว่าบ่ไว้ใจให้ไผเฮ็ดเลยแม่หนูอ่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นสูตรของเพิ่นเองแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้ยเอาหลานสาวมาว่าหนูก็บ่อยากให้แม่เพิ่นมาเมื่อยคือผู้เฒ่าเนาะค่ะมาอยู่บ้านมาอยู่กรุงเทพเนี่ย
อ๋อ จ้ะ ครับ เออเออ
ร้านมันปิดเดึกอะและด้วยความไวของเขาเขาต้องนอนเร็ว
เออ อืม
แล้วตื่นเช้าถ้าลังเหมือนนอนหาทุ่มเที่ยงคืนตื่นตี 2ซึ่งสุขภาพแกก็ไม่ได้ก็เลยต้องบอกว่าแม่ต้องแบบปล่อยวางก็เลยเอาหลานที่เป็น หลานสาวพ่อ มาศึกษาในการต้มน้ำซุปค่ะ
อืม จ้ะ
การเคี่ยวน้ำซุป
ไก่ทอด
แม่นค่ะโอ้โหกว่าจะคายตะขาบออกมาคุณแม่ค่ะสุดยอดแต่ตอนนี้ก็คือแบบว่าลูกค้าผู้ใดเขามากกันยังเป็นรสชาติเดิมตั้งแต่เปิดร้านเทื่อแรกค่ะ
จ้ะ
แล้วตอนนี้ก็จะเป็นยำที่หากินที่ใส่บ่ได้อีหลีค่ะน้ำยำนี่หนู
จ้ะ
ได้พูดง่ายๆว่า ทุกอย่างอ่ะหนูคิดว่าไม่มีความบังเอิญทุกอย่างเหมือนเขาสร้างกันมาไว้แล้วคือเหมือนหนูไปงานอยู่ปลวกแดงมีอ้ายฮักคือจังอ้ายเอื้อยเนี่ยแหละค่ะหนูว่าอุ้ยนี่อ้ายหนูอยากเปิดร้านส้มตำร้านยำ
เออ
อยู่จะซื้อเอาสูตรให้หนู
อ๋อ
ว่าน้องไปปรับใส่เด้อ
โอ้ เอาสูตรให้เลยเหรอ
แม่นค่ะแล้วว่าน้องไปปรับใส่เด้อ ของไอ้ก็จะแต่ว่าหนูก็ปรับอยู่หลายๆอย่างที่หนู ไม่ชอบหนูก็ไม่ใส่
อืม
<laughs> หนูเป็น feel นั้นหลายๆอย่างที่เห็นในร้านนะทำไมไม่มีอันนั้นไม่มีอันนี้คือหนูกินบ่ได้หนูก็บ่เฮ็ด
จ้ะ
ห้างจะแบบแกงเห็ดใส่ผักขาสิหนูก็บ่ใส่เพราะหนูกินบ่ได้
มาปรับกับเฮาเนาะ ฮะ
อืม
แกงเห็ดสะผักคะ
ใส่ผักขาหนูก็บ่มีผักขาเพราะว่าหนูบ่กินเอียงแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้หนูก็บ่เฮ็ดเพราะว่าหนูกินบ่ได้ <laughs> เพราะว่าถ้าเรากินไม่ได้มันชิมไม่ได้อะมันก็ย่านแบบ ย่านรสชาติที่เขาเฮ็ดให้เขากินมันเขาบ่รู้อะนะคะก็เลยย่านบ่แซ่บพอได้สูตรตัวนี้มันก็มาปรับใช้ซึ่งแบบถือว่าเป็นสูตรที่หลายๆคนมากินแล้วบ่เคยกิน แม่นค่ะก็คือเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเฮาอีหลีกะ
จ้ะ
ต้องขอบคุณอ้ายแล้วนำค่ะที่แบบว่า ให้ความรักความเมตตาน้องค่ะถือว่าเป็นอาชีพและเป็นเขาเอ่ยว่าไงอะเป็นหัวใจหลักที่ทำให้น้องเปิดร้านนี้ได้เลย
จ้า
ก็บ่ลืมบุญคุณ
ดีแล้ว
แม่น
เพิ่นเนาะที่
สู้
ค่ะ
เพิ่นให้เฮามา
สู้สู้ไป
แม่นค่ะ
อยู่หม่องใดมาในร้านบอกให้พี่น้องเขาชัดเจน
อยู่ถนนเมืองเอกค่ะอยู่แถวตลาดสัมมากรเมืองเอกนะคะก็ถ้าเข้ามาจากปากทาง
จ้า
ถนนวิภาวดีเนาะค่ะ
ครับ
ที่เรามา
ใช่ค่ะเข้ามาเลยเข้ามาประมาณมันจะข้ามสะพานสองอันสะพานใหญ่ๆข้ามเลือดหล่นสูงๆนะคะเนาะ
จ้ะ
สองสะพานค่ะมาเรื่อยๆประมาณ3 กิโลซ้ายมือจะเป็นตลาดสัมมากรเลยตลาดสัมมากรมา200 เมตรร้านจะอยู่ขวามือค่ะ
นั่นเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ถึงเลย
ชัดเจน
ขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มัน
แม่น
เจริญรุ่งเรืองน้องละ จ้าขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณอะไร
ขยัน
พี่น้องที่ติดตามฝากร้านนั้นส้มตำแซ่บตาสวดน้องนุชวิลาวัลย์เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง
เอาบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้เนาะ
บ๊ายบายค่ะ
คลิปนี้เป็นคลิปเฉพาะเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดีจ้า
อืม หอมหอม อืมอีหยังหอมเจียวป่ะ
แม่นค่ะ